คือ อายุเยอะแล้ว64แล้ว ร่างกายใช้มา64ปี นั่งยองฉี่ปุ๊บเสียงดังออกเดินไม่ได้เลย เช้าเจ็บมากเพราะว่าแม่ต้อง ให้ช่างแต่งหน้าพามาโรงพยาบาล เดินออกจากบ้านเจ็บทรมานลงบันไดเลื่อนเพราะก็ยังไม่ได้เปิดห้างยังไม่เปิด เดินมาถึงหน้าใบหยกสองเดินไม่ไหวมันเจ็บทรมานมาก ก็เลยให้ ช่างแต่งหน้าวิ่งไป ปากซอยตรงป้ายรถเมล์ประมาณ100 เมตรอะ เรียกแท็กซี่เข้ามารับ มาถึงก็เข้าห้องฉุกเฉินหมอฉีดยาให้ ก็ไม่หายเจ็บ อยู่ที่บ้านฉันตื่นขึ้นมาฉันก็กิน ยาแก้ปวด1 เม็ดคลายกล้ามเนื้อ1 เม็ดแล้วก็ก่อนออกมากินสีเหลืองอีก1 เม็ด มันเจ็บมากมันเดินไม่ได้เลย ฉันรอเอ็กซเรย์อยู่ MRI คิวเต็ม วันที่12ฉันมาแล้วแล้วก็เอ็กซเรย์แล้วบอก แล้วก็หมอฉีดยาให้ยาไปกิน อาการมันดีขึ้นแต่วันนี้ กลับมาเป็นหนัก แล้วก็หัวฉันเนี่ย จะระเบิดเป็นชิ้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 น ฉันเครียดไง top 3ก็เป็นไปตามที่ฉันวิเคราะห์ USA Dominican Republic แล้วก็อีกคนหนึ่ง เวเนซุเอลา ที่ฉันทายไว้ top 5เมื่อคืนไง แล้วฉันปลื้มไปอีกคนหนึ่งคือแอนนาเสือ เราต้องเชียร์คนไทยให้กำลังใจคนไทย ก็ถือว่าฉันทายแม่น top 5ที่ฉันทายเข้าหมด พลาดอยู่คนเดียวคือแอนนาเสือ แต่เราเป็นคนไทยอะ ถึงเราจะรู้ว่าไม่ได้เข้าเราก็ต้องเชียร์ เพื่อให้แอนนาเสือมีกำลังใจไง ถามว่าเจ็บปวดไหมก็เจ็บปวดอะ ถ้าคนไทยได้มันก็เป็นหน้าตาประเทศไทย แต่ที่สงสารที่สุดก็คือตุ๊บรอบแรกเลย ก็เป็นไปที่ฉัน เมื่อคืนนี้วิเคราะห์ไงว่า แอนนายังไม่สุดฉันให้5 คะแนน10ฉันให้5เพราะว่า ห้องดำเขาบอกว่าใช้อีล่ามนั่น อีป้าที่เป็นล่ามแปลมันอาจจะวางยาก็ได้ ไม่รู้มีเทปหรือเปล่า ถ้ามีเทปนะเอามาให้ผู้เชี่ยวชาญ ภาษาอังกฤษแปลว่าอีล่ามเนี่ย มันแปลผิดๆหรือเปล่า ประเทศลาวไม่สวยเลยจะเข้ารอบ16คน แอนนาเสือสวยกว่าประเทศลาวตั้งเยอะ ต้องดูอีป้าที่เป็นล่ามไง มันแกงแอนนาหรือเปล่า แต่รู้เลยว่าครั้งนี้แอนนาโดนแกงเพราะว่าช่างแต่งหน้า